สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต มาทำบุญนะคะ วันนี้วันพระใหญ่ก็ขอให้บุญหนุนนำเนาะ ก็ลูกสาวก็มีวาลีโลเซนเนาเออร์ออสเตรียเวียนา แล้วก็ลูกข้าพเจ้านะคะ ก็คือลูกบุตรบุญธรรมก็คือวาลีโลเซนเนาเออร์ออสเตรียเวียนา แล้วก็มีนายจิรศักดิ์ พิทักษ์ชัย สมเด็จ สุจิราหาดดา ชื่อเล่นเขาก็คือเจมส์ แล้วก็ช่างดำนะคะ แล้วก็มีเหี่ยว แล้วก็มีน้องลาล่านะคะ ก็มีห้าคนทั้งบุตรบุญธรรมด้วยนะคะ ก็ <coughs> มาวัดก็ขอให้บุญหนุนนำเด้อ ขอให้แม่มาเอาบุญก็จะแบ่งให้ทุกๆคนนะคะ ห้าคนก็คือ <coughs> หกคนทั้งพ่อฟื้นนะคะ แล้วก็เจ็ดป้าคำใสนะคะ ครอบครัวนี้ขอให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป แล้วก็วาลีโลเซนเนาเออร์ออสเตรียเวียนา แล้วก็มีนายจิรศักดิ์พิทักษ์ชัย สมเด็จสุจิราหาดดา ก็คือเจมส์ แล้วก็ดำสิริ หรือดำดำ หรืออึ่ง แล้วก็มีนายเหี่ยว มีน้องลาล่า มีพ่อฟื้นเด้อ แม่คำใสขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ มาทำบุญวันนี้ ขอให้บุญหนุนนำ คนก็หลั่งไหลมานะคะ ทยอยมา ทยอยมา ขนมเผอ เขาไม่ได้เสิร์ฟเผอได้เนาะ เสิร์ฟแต่มะพร้าวได้เนาะ ค่อยกินเจ
บ่ โอ้
อัน
เข้าแล้วซั่น
ฮะ
เข้าแป้งแล้วซั่น อันกินเจนะ
อันแป้ง แต่ว่าไม่กินเนื้อสัตว์น่ะนะ ไม่เป็นเผอเนาะ จ้ะ
ปิดไปเลย ไม่ได้เคยย่างกัน เออ ขึ้นไปฮอดพุ้นละ
ไป คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ยัง ไป
มาน้ำคน
เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ
เดี๋ยวคันจะถ่ายรูปนะ ว่าไปนั่งอยู่ทางหน้า เพื่อกับถ่ายอยู่นี้ เขาเห็นอยู่ปัญญาหามา
บ่
เออ
ไป
ไปทางเรื่องนี้นะ
ไปซื้อบาตร
เขาอยากไปนั่งรถคุณนะ นั่งอยู่พู้นเลย
นี่
ฮะ
ไปนั่งคือเรื่องของเขาก็อยู่นี่
เอาตาไปนั่งไปแล้วถือสร้อยเนี่ยไปนั่งอยู่พู้น ถ่ายรูปแล้วเพิ่นก็หันหน้ามาใส่ทางนี้
ไป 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 ไป
กินแล้วก็เรื่องของเพิ่นนี่บอก
เออ เอามา
มันจะเป็นเก้าอี้กันเลย มา เก้าอี้ บัดอันนี้บอก
เบิดแหละ ห่วย ไปทั้งเลย
เดี๋ยวประมาณนี้เด้อ น้ำนี่นะเด้อ นี่เด้อ
สิเลย สิเลย สิเลยเธอน่ะ เธอนั่งอยู่สิเลย อ่ะ เจ้าน่ะนั่งสิเลย โอ้ เดี๋ยว อันผู้ อัน เขานั่งบ่ เออ เฮานั่งสิเลยล่ะ
นั่งนี่ก็ได้ คันจะนั่งนี่ก็ได้
มันได้ที่เขาละได้
มีได้ที่มาพี่ มีมาพี่เอาหรือเปล่า นี่แหละนี่เด้อ
แน่ ไม่ได้ที่เพื่อมานั่งนี่ เซี่ยว เอามาพี้ เอามาพี้ เขาว่าไม่ได้เพื่ออยู่นี่น่ะ <laughs> ดีแล้วล่ะ ดีแล้วล่ะ นี่นี่นี่เสื้อกระเป๋า เออ กำลังจะใส่บาตรนะคะ ก็คนเยอะเยอะนะคะนี่ค่ะ ก็ เยอะมากเลยนะคะ เนี่ย ใส่บาตรกันนะคะ
ไปเล่นคือจด
เออ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ